สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ชมบรรยากาศลอกคลองชลประทานนะคะพี่น้องนะคะ พอดีกลุ่มงานกลุ่มทำงานเพิ่นเข้มแข็งค่ะเพิ่นมาจากสามหมู่บ้านค่ะบ้านผือบ้านไผ่ พร้อมทั้งบ้านน้องคู่ค่ะน้องคู่น้ำเขียวนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นพากันมาขุดลอกคลองพร้อมกับซ่อมแซมคลองนะคะ ก่อนเปิดน้ำการขุดลอกคลองเพิ่นค่ะทำงานเป็นทีมค่ะพี่น้อง เฮ็ดสองมือก็ถือว่าได้ไวได้ค่ะนี่ พากันอยู่บ้านใดก็ค่ะ บ้านผือ บ้านไผ่ โอ้ โอ้ สามบ้าน เออ ถามบ้านน้ำเขียวก่อนบัดนี้เด้อ น้ำเขียวเพิ่นขายไอ้ต้นยางนากับปลูกไอ้เห็ดอยู่ตรงไหนค่ะ เบี้ยยางนาเนี่ย เออ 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 เพิ่นว่าเพิ่นใส่เชื้อเห็ดละโงกนำจ้ะ
นั่นแหละ หาเมื่อกับ
ว่าสิไปซื้อเอานำเพิ่นมาปลูกอยู่หลังบ้านแหม จักสามสี่ต้น พอได้กินเห็ดละโงกแหม ค่ะ อันยังที่เพิ่นใส่เชื้อเห็ดละโงกนำเด้อค่ะ เออ เพิ่นขายต้นเท่าใดจ้ะ โอ้ค่ะ เดี๋ยวสิฝากซื้อแหน่แม่ค่ะ เดี๋ยว อันนี้เพิ่นเฮ็ดถึงแลงบ่ อ๋อจ้ะ เดี๋ยวสิมาฝากซื้อ เพื่อเอาไปปลูกอยู่นา มีบ่บักหอย บักหอยอีปูได้บ่มื้อนี้ บ่ได้ เมื่อวานได้เอียนนะ ค่ะ
ไปเก็บพุ่นแม่ เห็นบ่ บอกเขาปวดไม้ทางไป ไปลำเพิ่น เก็บเห็ดเถอะ เห็ดมันยาก
ค่ะ ยามมันเป็นหน่วยเพิ่นมักเอาโลดค่ะ เต็มอยู่นี่มันหล่นในทางแหม ค่ะ มันสิหล่นอยู่ในทาง มาเอาไปโลดค่ะ หล่นเต็มว่านี่ หนามันหล่นน่ะ
แต่ปีนี้มันบ่มีค่ะ หายาก
จ้า เดี๋ยวถ้ามีสิเก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้ให้ละมาเอาเด้อ ค่ะ เดี๋ยวถ้ามันมีเด้อ ไอ้แมงยางนานี่แหม หน่วยมันน่ะ
ปีนี้หายากแฮง
จ้า มาเอา เดี๋ยวสิเก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้ให้ ถ้าเพิ่นสิเอา จ้ะ เฮ็ดไปจนสุดคลองเลยบ่จ้ะ
สุดเลยค่ะ
อ๋อ สุดเลยค่ะ เดือนหนึ่งนี่แล้วบ่ ใกล้ก็ใกล้
บ่จ้ะ 2 เดือน
อ๋อ ประมาณ 2 เดือนค่ะ
ผ่านไปค่ะ
<laughs>